สวัสดีครับ ผมสุพจน์ทองจันทร์นะครับผมอยู่แผนกวิศวกรรมชีวการแพทย์นะครับ บริษัท อาร์เอฟเอส จำกัดนะครับ หรือหน่วยย่อยที่เป็น Medical Gas Unit นะครับ มีประสบการณ์ในเรื่องของ Medical Gas Unit เนี่ย 6 ปีนะครับ เนื่องจากในปัจจุบันนะครับโรคโควิด -19 เนี่ยได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วนะครับทำให้โรงพยาบาลเนี่ยไม่สามารถรองรับผู้ป่วยได้เต็มที่ เนื่องจากขาดบุคลากรพื้นที่นะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆ ก็ดี ดังนั้นเราจึงจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อท่อออกซิเจนสำหรับผู้ป่วยบางรายที่ใช้อยู่ที่บ้านนะครับ ให้เกิดความปลอดภัยและเลือกใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ต่อไปเราจะมาดูข้อแนะนำในการเลือกซื้อเลือกใช้ท่อบรรจุก๊าซทางการแพทย์กันนะครับ สิ่งที่เราสังเกตง่ายๆ 3 ส่วนใหญ่ๆ คือ 1. สภาพภายนอกของตัวท่อบรรจุก๊าซทางการแพทย์ 2. เป็นฉลาก 3. ข้อมูลตัวเลขที่อยู่บนไหล่ท่อ สภาพภายนอกของตัวท่อบรรจุแก๊สทางการแพทย์ สิ่งที่เราจะต้องดูคือวาล์วที่ใช้จะต้องเป็น CGA 540 ซึ่งเป็นมาตรฐานสากล ห้ามมีการดัดแปลง เปลี่ยนแปลงหรือรอยเชื่อมตะกั่วต่างๆ ของตัววาล์ว ปกติแล้วตามมาตรฐานของมก 87 หรือ 88 จะต้องระบุไว้เรื่องของสัญลักษณ์และตัวสีของท่อ จะต้องเป็นสีเขียว ไหล่ท่อจะต้องเป็นสีขาว สัญลักษณ์ของเครื่องหมายกากบาทสีแดงบนไหล่ท่อ ปริมาตรการใช้ของตัวท่อออกซิเจนนี้อยู่ที่ 0.5 คิว ตรงนี้จะเป็นบ่งบอกที่เราใช้เรียกกันว่า 1.5 6 คิว ตามขนาดของตัวท่อ เครื่องหมายมาตรฐานมก 540 2555 เป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมออกซิเจนทางการแพทย์ ท่อออกซิเจนจะต้องมีข้อความระบุที่ชัดเจน ออกซิเจนทางการแพทย์ สัญลักษณ์ทางเคมีคือ O2 ต่อไปจะเป็นฉลากที่ใช้ ฉลากตัวนี้จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานของสมอ หรือมาตรฐาน AIGA ข้อมูลบนฉลากจะต้องมีระบุดังนี้ 1. ชื่อผลิตภัณฑ์ สูตรเคมี 2. คำเตือนต่างๆ ข้อควรระวัง ข้อแนะนำ รวมไปถึงการจัดเก็บ 3. สัญลักษณ์ที่กำหนดระดับของอันตราย 4. UN number หรือ Hazard number 5. ชื่อผู้ผลิตที่อยู่หรือเบอร์โทร 6. ความดันที่ใช้บรรจุแก๊สทางการแพทย์ ต่อไปในกรณีที่เราไม่มีฉลากให้เราดู เราสามารถดูได้อีกที่หนึ่งคือข้อมูลตัวเลขที่อยู่บนไหล่ท่อ เครื่องหมายที่อยู่บนคอท่อบรรจุก๊าซจะแสดงข้อความให้เห็นได้ชัดเจนถาวรดังนี้ ชื่อผู้ทำหรือเครื่องหมายการค้า ชื่อก๊าซที่บรรจุ ชื่อก๊าซที่บรรจุในที่นี้จะเป็นในลักษณะของสัญลักษณ์ทางเคมี เช่นในที่นี้เป็นออกซิเจน สัญลักษณ์ทางเคมีคือ O2 หมายเลขลำดับท่อ หรือที่เราเรียกกันว่า serial number ความจุเป็นลูกบาศก์เมตรหรือลิตร ในสัญลักษณ์ ซึ่งสามารถใช้ได้หลากหลาย ในที่นี้สัญลักษณ์ที่เขาใช้เป็นตัว V นำหน้าแล้วตามด้วย ความจุ หรือจะเป็น ระบุเป็นตัวเลข แล้วตามด้วย L ต่อท้าย น้ำหนักของท่อเป็นกิโลกรัม ตัวอย่างสัญลักษณ์ในที่นี้จะเป็น W แล้วตามด้วยตัวเลขของตัวท่อ หรือมีเฉพาะตัวเลขแล้วตามด้วยกิโลกรัม เดือนปีที่ทดสอบสัญลักษณ์ที่ใช้จะเป็นตัวเลข ตัวเลขจะระบุมาเป็นเดือนกับปีเท่านั้น เดือนปีจะมี2ลักษณะของตัวท่อ ลักษณะแรกจะมี อยู่ที่คอท่อหรือไหล่ท่ออย่างถาวร ชนิดที่2เป็นวงแหวนเจาะรูจะแขวนอยู่บนบริเวณคอท่อ ตามมก. 358 2551 ถังแก๊สทางการแพทย์ที่ทราบประวัติแล้ว ให้เราทำการส่งตรวจสอบ ทุก 5 ปี ส่วนวิธีการเช็คว่าท่อไหนมีประวัติหรือไม่มีประวัติ ให้ดูบริเวณไหล่ท่อ มีการตอกหรือทำสัญลักษณ์ที่เป็นถาวรชัดเจนหรือไม่ ถ้าไม่มีการตอกหรือระบุตัวเลขที่ชัดเจน พวกนี้จะถือว่าท่อนั้นยังไม่มีประวัติ ความดันที่ใช้ในการทดสอบ ตรงนี้จะมีหน่วยเป็นบาร์ ตัวอย่างที่ใช้จะเป็น TP หรือจะเป็นลักษณะของตัวอักษรอื่นก็ได้ ความดันสูงสุดของก๊าซที่ใช้บรรจุเป็นบาร์เหมือนกัน สัญลักษณ์ที่ใช้จะเป็น FP หรือว่าจะเป็นตัวอื่นก็ได้ ปกติแล้วความดันสูงสุดของในตัวท่อจะต้องไม่เกินความดันที่ใช้ในการทดสอบ สุดท้ายแล้วเราขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นใครที่จะทำการซื้อท่อแก๊สทางการแพทย์ หรือว่าจะใช้เนื้อแก๊สทางการแพทย์เนี่ย ควรปรึกษา แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านแก๊สทางการแพทย์ก่อนเสมอนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเนี่ยเราไม่แนะนำให้ทุกบ้านจะต้องซื้อติดไว้นะครับ เพราะว่าเนื้อแก๊สทางการแพทย์หรือท่อแก๊สทางการแพทย์ตรงนี้ มีความเสี่ยงและจะก่อให้เกิดอันตรายสูงนะครับก่อให้เกิดการลุกไหม้ได้ หรือว่าเกิดการระเบิดในบ้านของท่านเองได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยตรงไหน สามารถติดต่อมาได้ที่ RFS ครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ